โอเคทุกคน วันนี้เรามาอยู่กับ <coughs> เกม Minecraft ในMinecraft Mod Minecraft Mod เอาชีวิตรอดที่ เขาเรียกว่า part ที่แล้วนะใช่ part ที่แล้วหรือเปล่าวะ เราได้นี่ backpack เรียกว่า backpack และ ทำไมผมถึงหายไปนานเลยไหม บางคนรู้แล้วบางคนเดาออกแล้วออกพรรษาไงออกพรรษา ใช่ มันออกพรรษาไงโอ๊ย เจ็บ คราวนี้น่ะ ที่ผมหายไปนานน่ะไม่ใช่เพราะออกพรรษาหรอก ทุกคนมาดูนี่ เดี๋ยวให้ดูอะไรบางอย่าง ภูเขาไฟ เพิ่งรู้เว้ย มันเพิ่งรู้จริงๆ มันคือ dungeon และ dungeon นี้น่ะมันจะมีไอ้ตัวที่มันเป็นอยู่หน้าบ้านเราอ่ะ แล้วนี่ของที่ได้มานิดหน่อยนะเขาเรียกว่านิดหน่อยอันนี้ไม่เกี่ยวแต่ของนี้ มันได้มาจาก dungeon เว้ย เยอะ แต่ถ้าให้พูดง่ายๆเลยก็ ไม่เท่าค้อนเราอะนะ แต่ ก็ใช้ไปเถอะใช้เคี้ยวก็ได้อะ Oh no oh no oh no อ้าว เพิ่งแวบแรกเองก็ตายแล้วเหรอ ไม่ตายไม่ตายไม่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 เป็น dungeon ที่เขาเรียกว่า โอ๊ย ดี เอาอันนี้ก่อน oh no oh no oh no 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 ไม่ ได้แดกกูหรอก เราจะต้องทำการแบบต่อขึ้นไปเอาของก่อนนะทุกคน รอทิ้งกระเป๋าไว้นั้นไม่ได้ มาขึ้นไปเอาของก่อน แล้วมันต่อยากด้วยสิประเด็นอะ เรามีที่ warp ถ้าเรามีที่ warp แล้วเราจะแบบเขาเรียกว่า ปีนทำไมว่า บางทีมีที่ warp แล้วจะปีนทำไมวะ แล้วก็ warp ขึ้นมาตรงนี้ก่อนโอเค แล้วเราก็จะมาตรงนี้ ลงไปวางน้ำ แบบวางน้ำลง แล้วก็ เขาเรียกว่าการแบบ วาง เอาไว้ดักของอ่ะ ดักของไม่ให้ตกลงไปนี่ Enderman เกิดด้วย ไม่สนครับเราไม่ได้จะมาเอา Enderman เราจะมาฟาร์ม dungeon ขุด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 ครับ มาเก็บของก่อน กระเป๋า กระเป๋า อยู่ตรงนี้ เขาเรียกว่าทิ้งนี่ไปทิ้งนี่ไปโอเค เขาเรียกว่าการแบบ ที่กดเนาะ อะไรวะ แป๊บนึงนะทุกคนเก็บของก่อนโอเคทุกคนเราก็กลับมาแล้วนะ แล้วก็กลับมาแล้วในการแบบ เขาเรียกว่าเก็บของเราก็จะกลับไปที่ภูเขาไฟใหม่ เราจะมาเริ่มใหม่แต่เราไม่ได้เอากระเป๋ามานะ เราจะไม่เอาอะไรมาเลย เราจะโชว์ให้ทุกคนดูว่าขั้นเทพเขาเล่นยังไง เก็บมา ท็อตด้วยท็อตเอาท็อตมาเอา Ender Pearl มาเอานี่มาเอานี่มาแล้วก็เอามาเยอะแยะจังวะ เราจะไม่ใช้ตัวนี้นะเพราะว่ามันแบบตีช้า เราเล็งพื้นที่ที่เราจะลงก่อนปั๊บวางน้ำปั๊บวางน้ำเราก็โดดลงไปเลย โอเค วางน้ำทันอยู่ อันดับต่อไปเราก็ ผมลืมบอกโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย oh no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 ผมลืมบอกอะไรบางอย่างผมมาสำรวจไว้สักนิดแล้วนะทุกคน ไม่สักนิดแหละสำรวจหมดเลยแล้วก็ตายไปเยอะด้วย มาเราจะเริ่มทำการแบบ ต่อไปกันเลย นี่ เรียกว่าการต่อ ต่อบล็อกเพื่อไปที่Oh no oh no ไปดีกว่า oh no oh no ทุกคนผมว่าเรากลับบ้านก่อนดีกว่า เขาเรียกว่าการกลับไปเอาของสักนิดก่อน เดี๋ยว มากับการเก็บของเสร็จเรียบร้อย แล้วเราก็ได้ทำการนี่เรียกว่านี่ที่เราไปเปิดอันนั้นได้ใช่ไหม นี่ทำไม ไม่ได้เหรอ เฮ้ยเก็บไว้กินทีหลังโอเค เราจะทำการสิ่งที่ น่าจะไม่มียูทูบเบอร์คนไหนทำมาก่อนก็คือทำการ สร้างบ้าน แต่นี่ไม่ใช่การสร้างบ้านธรรมดานะทุกคน นี่คือการสร้างบ้าน ใต้ลาวา สร้างบ้านอยู่ที่ใกล้ๆลาวา สร้างบ้านอยู่ลาวา สร้างบ้านอยู่บนละ น้ำยิ่งเอามาแค่2ถังเลย ไม่เป็นไร แล้วก็ วางตรงนี้ เฮ้ย เฮ้ยมันอะไรกันนี่ ตัก แล้วมาวางตรงนี้ อะไรวะ มันคืออะไร มันคือมังกือใช่ไหมโอเคเรามาตรงนี้ดีกว่า นี่ เรียกว่าทำการนี่คือเหมืองลาวาของเรา <coughs> <coughs> ถ้าเรายึดที่นี่ไม่ได้ เราก็มายึดที่ลาวาแทน เออว่ะ น่าสนใจ โอ้ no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  elephant elephant เราจะยึดที่นี่ได้ยังไงทุกคน ทั้งที่เรามาสำรวจแค่แป๊บเดียวมันก็จะ นี่แหละ เออ มันก็จะตายแหละ เฮ้ย หรือว่า respawn respawn เออ เฮ้ย มันมีทางไปต่อ แต่ทางนี้ไว้ก่อน วางลาวาดักไว้เผื่อมีตัวอะไรออกมา โอเค โอ้ no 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 โอ้ ว้าว ว้าว ว่างั้นมาแล้ว มา มาดิ มาดิ อยู่นี่ อยู่นี่ มาดิ เข้ามา คิดว่ามึงเก่งก็เข้ามา เข้ามากูฟาดเรียบอ่ะ ปีนขึ้นมากูฟาดเรียบอ่ะ โอ้ no creeper creeper ทำไมมึงไม่ตีกันวะ ขุดลงไปสักนิดก็ไม่เป็นไรนะทุกคน เพื่อสามารถจะตีมันได้ creeper ฮะ ตีไม่ได้อีกเหรอ แล้วก็ขุดลงไปอีกนิดนึง แล้วก็เริ่มการสำหรับการเรียกว่าตี creeper ให้ตายก่อน แล้วก็ตีพวกนี้ให้ตายทีหลัง มา มาดิ เข้ามาดิ คนไหนจะเข้ามาก็เข้ามาดิ กูพร้อมหมดแหละ เข้ามา เข้ามาเลย เราน่าจะเอาลาวามาด้วย ราดใส่พวกมันเลย มา เออ ตีกันเองเลยพวกมึงอ่ะ มึงตีกันเองเลย มึงตีกันเองเลย มาดิ มาดิ ตีกันเองเลย เชิญ เชิญ หรือว่ามันไม่ใช่ชุดเกราะเพชรวะ มันหน้ากากมาสิ เออ มันน่าจะไม่ใช่ชุดเกราะเพชร มันน่าจะเป็นแบบชุดเกราะที่แบบโหดโหด เออ ไม่ตีไม่ตายทีวะ ตายสักทีดิ damage 9เลยนะเฮ้ย มันเจ็บปวดนะ มันถอยนี่มันปวดแล้ว มันเจ็บแล้ว มันเจ็บแล้ว มันถอยก็คือมันเจ็บแล้วครับ โอ้โห หมวกแตกแล้ว ชุดแตกด้วย ตายครับคราวนี้ เออ มา หมวกแตก ชุดแตก ตายอีกรอบ อุ๊ย ได้อะไรอ่ะ ถุงสีม่วง เออ ตัวเกราะเพชรมันจะได้ถุงสีม่วงใช่ไหมล่ะ มา เอ้ย อันนี้นี่นะ ไอ้ที่สามารถใช้ปลาได้อ่ะ เออว่ะ ไอ้ที่สามารถใช้ปลาได้ แต่ก่อนอื่นเลยทุกคน เก็บลาวาก่อน เราคิดว่าเราน่าจะต้องการลาวามากกว่านี้ เออ เราน่าจะต้องการลาวามากกว่านี้ โอเคทุกคน คลิปนี้ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้ บ๊ายบาย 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 บายสิเว้ย เอ้ย ปิดคลิปได้แล้ว